โอเคผมสวัสดีทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอ่อทำกันต่อแล้วกันนะผมก็เอ่อคลิปที่แล้วผมถมตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนะผมเวลาหมดก่อนนะ เดี๋ยวมาถมต่อกันในคลิปนี้แล้วกันนะผมก็ล่ำกันเลยผมก็ถมไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอ่อมาเจาะเจาะเอ่อวางท่อเจาะท่อลงฝั่งนี้อีกนะผม อีกสองท่อครับผมแล้วก็เอาดินถมเหมือนกันนี่แหละผมเอาดินถมเหมือนกันนี่แหละนะผมแต่คลิปนี้เอาถมก่อนแล้วกันเนาะคลิปนี้ถมก่อนแล้วกันนะผม ก็ไม่รู้จะถมเสร็จหรือเปล่านะเออเสร็จน่าน่าจะเสร็จอยู่หรอกแต่ว่า มันอาจจะเหลือว่ะ เอ่ออะไรนะ เอ่อมันจะเสร็จอยู่หรอกแต่ว่าฝั่งนี้อีกฝั่งนึงจะน่าจะไม่เสร็จครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดินมาฝั่งนี้ก่อน ไม่โอเคอะผมเปลี่ยนมุมมองแล้วกันนะผมเพราะว่าผมถนัดมุมมองนี้ครับผม จื้อเดี๋ยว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 สวิงก่อนสวิงก่อนเออสวิงติดเออ สวิงติดครับผมเดี๋ยวเราถอยไปก่อนนะถอยเวลาถอยเราระวังตกด้วยนะนี่ระวังตกเหวเลยนะ โอ้โหผมกล้าข้ามมาได้ไงเนี่ยกล้าข้ามมาได้ไงกับอ่าแมคโครเดินกากๆแบบนี้ โอเคโอเคเดินเดินข้ามมาเดินข้ามมาโอเคแหวเอากลับไปดิ แหวโอเคโอ้โหด้านข้างนี่ก็เป็นน้ำนะผม <laughs> อันตรายมากๆครับผมทำงานแบบนี้ ชื่อโอเคแต่ก็ทำครับผมแต่ก็ทำนะ เพราะว่าค่าจ้างของเรานี่เอ่อ หกหมื่นครับผม <laughs> หกหมื่นนะผมทั้งหมดสามแสนผมสะพานสะพานเส้นนี้สามแสนนะทุกคน <laughs> โอ้โหของจริงนี่เขาสร้างเป็นล้านโอ้โหอันนี้สามแสนนะผม อ้าวโอ้โหสามแสน ใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าสามแสนนี่ โอ้โหโอเคผมอ๋อไม่เสร็จง่ายหรอกการเจาะไอ้ตอหม้อตัวนี้ไม่เสร็จง่ายผมปกตินี่จะเสร็จไวๆผมแต่ว่าอันนี้มีแมคโครผมก็เลยยาวนานนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปขุดด้านบนด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องไปขุดด้านบนด้วยนะผม ก็ล่ำกันเลยผม แม่ก็อ๋อเดี๋ยวต้องเอารถไถมาแต่งด้วยเนี่ย อือหือปื้อโอเคดึงเข้ามาดึง control เข้ามาผม โอ้โหอะไรของพี่แกมเนี่ยขุดยากจริงอะไร <laughs> โอ้มันจะขุดยากทำไมเนี่ยโอ้ยเอาเก๋ผมโยนไป ชืบโยนไปผมป้าโอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมแต่งทางดีๆก่อนแต่งทางเดินไปก่อนนะผมก็ขุดแล้วก็โรยๆผมขุดโรยนะขุดโรยมันจะเอ่อดินมันจะเสมอกันนะผม ขุดโรยๆไปนะผมขุดโรยๆไปโอเค มันจะทำให้ดินมันเรียบครับผมปึ๊บโอเคเดินมาเออโอเค เดี๋ยวผมค้ำบิดก่อนแล้วกันเนาะ จื้อโอเคแวบโอ้โห โอ้โหต้องเดินหน้านี่ว่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อต้องเดินหน้าฝั่งนี้อือโอเค มา จื้อโอเคผมยาวไปเลยผมยาวไปเลย นะครับผมปั๊บอือหือ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปครับผมเราจะเดินไปฝั่งนู้นแล้วกันนะผมเดินไปฝั่งนู้นแล้วกันนะ โอเคปึ๊บปอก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 โอเคเดินไปเดินไป เอาน่าน่าจะเดินได้แล้วแหละน่าจะเดินได้แล้วแหละเออโอเค นะผมแล้วทีนี้ก็มาเขี่ยถมฝั่งนี้โอ้โหงานเขี่ยถมนี่ยังไม่เสร็จอีกผมงานเขี่ยถมยังไม่เสร็จนะก็สมมุติว่าท่อตรงนั้นกำลังฝังอยู่แล้วกันเนาะท่อตรงนั้นกำลังฝังอยู่แล้วกันเนาะ นะผมส่วนเราก็เขี่ยผมเดี๋ยวเราผมจะกดข้ามไปเลยแล้วก็ไปเอาดินถมเลยแล้วกันเนาะนะผม สมมติเขากำลังฝังท่ออยู่ในระหว่างที่เราขุดถมแล้วกันเนาะ นะผมป้าโอเคนะครับผม โอเคนะครับโอเคเราก็จะเอ่อเอาดินถมไปครับผม นะครับผมปึ๊บโอเคโอ้โหตักดินถมท่อผมตักดินถมท่อนะ รู้สึกว่าจะนานเหลือเกินนะ ปึ๊บโอ้โหตักโคตรยากเลยทุกคน ดูที่ว่าผมจะทำทางตรงนี้ไปได้หรือเปล่านะดูมาดูกันนะผมมาดูกันนะ มาดูกันนะมาดูกันงานนี้ผมเพิ่งเคยทำครั้งแรกนี่แหละเออคือเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะผมเพิ่งคิดได้ผมคิดได้แบบว่าเออเอาใช้แมคโครในการมาร่วมงานสะพานตรงนี้มันน่าจะสมบูรณ์นะผมแล้วผมคิดว่าอืมตอนแรกว่าจะชักร่องยาวไปผมแต่ว่าผม <laughs> คิดไปคิดมาเออขุดขุดแล้วก็เอาไอ้เอาเอาท่อเอาท่อวางลงดีกว่านะครับ มันแบบว่ามันจะมันค่อยสมบูรณ์แบบเนาะนะครับผม เอ๊ะเมื่อกี้มันเห็นเป็นเอ่ออะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ล็อกอะไรเนี่ยฮะล็อกอะไร โอเคโอเคไปเดินไปผมตึกตึกไปไปโอ้โหหมุนโคตรไวเลยลูกพี่ ไปเดินไปเออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เหลือเยอะผม อ๋อตรงนี้เป็นหลุมเลยผมตรงนี้เป็นหลุมเลยนะว่าโอเคก็เจียดถมไปผมนะครับ ชื่อโอเคอ๋อดินมันสุดตรงนี้ผมดินมันสุดตรงนี้แล้วกันนะผม อ๋อโอ้โหทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย ทำไมมันเป็นพีระมิดสูงแบบนี้เลยลูกพี่ โอ้ยทำไมมันเป็นพีระมิดเนี่ยทำไมมันไม่เรียบเลยเนี่ยลูกพี่ โอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ยเออโอเค อะไรของพี่แกครับเนี่ยไปไปเดินไปเดินไปโอเคก็เป็นบริษัทเดียวกันกับเรานี่แหละผมก็เป็นบริษัทเดียวกันนะแม่ ก็เราก็ใช้เจ้าแคทมาผมเราก็ใช้เจ้าแคทมาผมเจ้าฟันปีศาจก็ไม่ได้เออเจ้าฟันปีศาจก็ไปลุยงานอื่นนะผมก็ทุกคันก็ลุยงานทุกคันครับผมมีเอ่อรถทุกคันก็ลุยงานทุกคันนะผมแต่ว่าเราจะติดตามแต่เจ้าแคทครับผมโอ้โหเดินไปไม่ได้แล้วเราจะติดตามแต่เจ้าแคทนะผม ก็เลยเอ่อก็เลยก็มีแต่คลิปเจ้าแคทเนาะนะผมก็รถทุกคันก็ออกงานทุกคันนะผม ไม่มีคันไหนได้ว่างหรอกครับผมปื๊บโอเคครับผม โอ้เราก็เขี่ยดินถมหมดเลยครับผมโอ้โห แหมโอเคครับผมยาวไปครับผมก็เราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ห้านาทีครับผมมายาวไปครับผม ชื่อโอเค ยาวไปครับผมยาวไปเดินไป ตึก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 เดินไปเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมเดินไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคผ่านมาได้แล้วทีนี้ก็มาตักดินถมบริเวณตรงนี้ผมเออโอเค ทีนี้ก็มาถมบริเวณตรงนี้นะครับผมปึ๊บนี่ทำให้พื้นที่มันเรียบๆเนาะ อุ้ยแข็งจังเลยอะ ว้าโอเคนะผม ก็จะนอกลู่นอกทางนะครับผมผมชอบงานแบบนี้ชอบงานนอกลู่นอกทางแบบนี้ <laughs> นอกลู่นอกทางภารกิจผมชอบชอบนะ โอเคโอ้โหทำไมตรงนี้มันไม่เรียบอ่ะมันทำไมมันไม่ทำไมมันเป็นพีระมิดแบบนี้ลูกพี่ โอเคผมผมจะเอาล้อนำออกแล้วกันนะผมจะเอาล้อนำออกแล้วกัน โอเคชื่อเอาล้อนำออกไป โอเคเกลียดมากเลยเวลาถอยหลังแล้วมันหันหลัง ไม่รู้จะหันทำแพะอะไร โอเคผมก็ตอนนี้เขาก็กำลังขุดถมอยู่เอ้ยกำลังเจาะอยู่นะผมก็ผมก็สมมุติเอานะกำลังเจาะอยู่แล้วกันนะผม ว่าผมไม่อยากขับรถเจาะผมไม่อยากขับรถเจาะเบื่อมันนะผม เบื่อมันนะผมเบื่อมันนะก็ตักดินถมยาวไปผมตักดินถมยาวไป โอเคนะผมปื้อโอเคนะผม ยาวไปเรื่อยๆผมไปเดินหน้าไปตึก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  ก็ตักดินถมใกล้จะเสร็จแล้วผมก็ตักดินถมใกล้จะเสร็จแล้วนะ นะผมก็บริเวณตรงนี้ใกล้จะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ก็โรยๆไปผมโอ้ถมไปถมมาเสร็จจริงๆด้วยว่ะเออดินกองใหญ่ๆหายเลยผม เดี๋ยวเราต้องได้ไปถมฝั่งนู้นอีกนะได้ไปถมฝั่งนู้นอีกได้ต้องได้เดินข้ามอีกนะได้เดินอ้อมเลยนะทุกคนนะ ไม่เป็นไรหรอกนะผม โอเคผมก็ถมถมไปถมมาก็เสร็จจริงๆอ่ะเออเสร็จจริงๆครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นพีระมิดนิดนึงครับผม <laughs> เป็นเอ่อพีระมิดสามเหลี่ยมนิดนึงครับเป็นแหนมน้ำแหลมครับผม โอเคผมเรียบร้อยผมก็ถมเป็นที่เรียบร้อยเอ้าจะขุดทำไมผมจะโกดลูกพี่เออ ตรงนี้ก็ขุดได้นะตรงทางข้ามโอเคทุกคนครับ แล้วก็เดี๋ยวมาถมตรงนี้ต่อแล้วกันเนาะนะผมเพราะว่า สมมติว่ารถไอ้คันนี้มันก็ ทำงานอยู่เอ่อกำลังเจาะนะระหว่างที่เราขุดอยู่นี่นะผมระระหว่างที่เราไอ้นี่อยู่ นะผมระหว่างที่เราทำไอ้นี้อยู่นะผม เออถ้าผมถ้าผมกดข้ามนี่มันจะหายหรือเปล่าวะมันจะมันจะข้ามหรือเปล่า อืมไม่รู้สิผมว่าน่าจะหายนะเออน่าจะหายผมน่าจะหายนะ เออโอเคเดี๋ยวเราเอ่อตักดินถมฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะ นะครับผมก็เดินไปแป๊บตึกตึกตึกเดินไปดิน้องเออนั่นแหละ ตึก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 เดินไปเดินไปอีผมจะข้ามมาฝั่งนี้แล้วกันนะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะข้ามมาฝั่งนี้โอเค ยื้อก็ดูแท็กดีๆผมดูแท็กฝั่งนี้ดีกว่าปะ เพราะว่าแท็กฝั่งนี้มันจะตกครับผมเออฝั่งนี้มันไม่ตกหรอกโอเคผมเราจะยืนอยู่บนอ่ายืนอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ตักดินถมมาเลยแล้วกันนะผมตักดินถมมาเลยนะครับผม แม่ตักดินถมไปเลยนะครับผมเพราะว่าอ่าเราได้ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วอ๋อแล้วท่อตรงนี้มาอยู่ทำไมตรงนี้ขยับไปฝั่งนู้นดิน้องอ่า โอ้โหเรามาทะลุบุ้งกีเลยนะโคตรเกลียดเลย โอ้บักทะลุบุ้งกีนะผมโอ้โหเออเข้าไปเรียบร้อย <laughs> เข้าเป็นที่เรียบร้อยผมปื้อโอเคผมก็ตักดินถมไปเลยครับผมนะผมดินกองใหญ่ๆเนี่ยตักดินถมไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาปูนมาโรยครับผมปูนมาโรยแล้วก็ อ๋อเดี๋ยวไปเจาะด้านบนด้วยผมเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเออมันต้องเทปูนด้วยนี่หว่ามันต้องเทปูนเทปูนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเจาะด้านบนด้วยครับผม อืมอืมอืมอ๋อนี่นี่เทปูนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเจาะด้านบนด้วยครับผมก็เอ่อภารกิจหน้านั่นแหละ <laughs> กว่าจะเทปูนเสร็จเออแล้วก็วางอะไรอีกโอ้โหเยอะแยะมากมายผมวางเออ วางอะไรอีกเยอะแยะมากมายครับผมนะครับต้องได้ใช้เครนด้วยนะนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ผม ก็ใช้แมคโครไปก่อนเพราะว่างานพวกนี้มันต้องมีแมคโครผมมันถึงจะสมบูรณ์แบบนะ ถ้ามันไม่มีแมคโครเออผมรู้สึกว่ามันไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะ ผมก็เลยจัดสรรหาแมคโครมานะผม <laughs> หางานให้แมคโครจนได้อะผมโอ้โห โอ้โหเนี่ยผมปึ๊บนะครับ ก็ตักดินถมท่อไปผมตักดินถมท่อไปเรื่อยๆผม ถามว่าใช้รถเกียร์ได้ไหมก็ใช้ได้ผมแต่ว่ารถเกียร์ไม่แรงครับผมนะไม่แรงใช้ใช้เวลานานนะผมนะครับเอาแมคโครยืดเอายืดออกยืดเข้ายืดออกยืดเข้านี่แป๊บเดียว นะไปเดิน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 ต่อโอเคโอเคเราทำทางเดินให้มันกว้างๆก่อนนะผม ขุดทำทางเดินให้มันกว้างๆก่อนแล้วกันนะผมนี่ เออไม่ใช่ถมถมทางเดินให้มันกว้างๆครับผมปึ๊บโอเคนะครับ ไม่โอเค โอเคนะครับผมโอเค ยาวไปแล้วผมยาวไปเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบนาทีแล้วโอ้โห เดี๋ยวว่าถมต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะผมเวลาเดินไวมากครับผมผมอัดสิบนาทีก็พอนะผมโอเคผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ